ว่าไงครับใจ
ยายเงินล้านมีเงินจะเอาไปฝากเธอ
ว่าไงครับไอ้เฮียใจ
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอรักดี
เออ
ที่ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอปีนี้พี่ได้เงินล้านพี่ก็จะเอาไปฝาก
โอเควางแล้วนั่นแหละไม่ต้องคุย
เราจะเอาไปฝากเธอ
ฮัลโหลแม่ปะ
เฮียร้องเพราะก็สู้กูไม่ได้ รอแล้วนานเพียงนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร่วงเอาไว้เพียงความงาม ถูกนำคำ
เสียง้ เสียงมันเปิดสูง
จิ้มแทง ยังจะทำให้ทนไม่ไหว ชีวิตเราในคำว่า far far สองมือที่มีเราแรงขนาดไหน กับหัวใจ ของคน ยังยืนยันว่าไม่ท้อใจ อย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
ในคืนที่ ยังไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไป มีรัก ตามคืนที่หลงทาง
ใครลาดวะ
นะ
โอ้เงียบเอ้ยใจเงียบก่อนใจมาทีเล่นเกมอยู่
เดียวได้
เงียบใจสั่งให้เงียบแล้ว
ฉันก็คงไม่อาจเจอ
โอ้ใจกูวางแม่งไอ้เหี้ยไอ้ดอกวีนา แม่งร้องไม่หยุดเลย
ฮัลโหลได้ยินปะคิว นั่นไงเรานี้
ได้ยินครับได้ยินครับ
ไม่คือเองก็พี่หล่อปะ
อะ
เองว่าพี่หล่อปะ
หล่อหล่อก็เฮียละ
พี่เอ
ว่า
แล้ว
โอ้โหเสียงโคตรเจ็บหัว
เข้ามาแล้วขอคนละ 10ใจ10แชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ
มีลงห้องซ้อมไหม
ลงไปแล้วครับลูก
อ้าว
อยากหนึ่งหนึ่งกับ
ไม่มีใครมาที่หนึ่งไหมอ่ะ
ไม่คืออยากหนึ่งหนึ่งกับคนชื่อโอ โอ
ปะเถาะ
มีบัตรไหมมึงอะ
ใช่
ไม่มีจนมีจ้างในกับโบราณแล้ว
หลานอยู่ที่ครับหลานอยู่ที่ครับ วันนี้ก็กันไปดูแล้วชดเกือบได้5,000เพชรและได้ที่สอง
ไม่ตายหาว่า
อ้าวแล้วมันไม่ช่วยพี่คิว
คุณไม่ตายหรอ
ก็มันไม่มีใครช่วยอ่ะพี่โดนลุมอ่ะไอ้วอ4-5 ลูกอ่ะมันมัวแต่หิวของไง
แต่มึงออกนะ กันกำลังไปช่วย
ขออะไรอีก ไหมล่ะ
อะไรนะ ไอ้บาส
พี่คิวอย่าเพิ่งออก
ไลฟ์สดไหน5,000 เพชรอ่ะใครแจก
เอวแจกเอวแจก
ผู้ชายคนนึงอ่ะเขาเป็นคนโตๆอ่ะใครวะที่เขาจะเปิดห้องหนึ่งกันอ่ะแล้วหนูกด
แจกโก้ปะ
เรียกห้องไปอ่ะ กดเรียกห้องไปให้เขาอ่ะ หนูได้ที่สองเขาได้เจ็ดหนูได้หก แพ้เขาเพราะว่าเล่นกาก
มีคนช่วยดิ
เออแล้วทำไมกัปตันไม่เล่นให้ชนะล่ะลูก
ก็บอกว่าในกัปตันปิน
ปิงแปลว่าอะไรพี่ยังไม่เห็นรู้จักเลย ไอโอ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 ยิงไม่โดนโคตรลาวอ่ะ
ใจมันใส่ครับก็คือ
นี่จะแอคไงนี่ไงจะแอคไง
ตาย
ครับ
นี่ไงเสือกแอคอยากแอคนี่นะ
ไป เองละเธอก่อน
ทำไมล่ะ
ยิงก็ไม่โดนนะ
ฮะ
ตอนนี้ถึงโดนเล่นน้อยไปนะ
อะไรพี่เอ้ย
ดูกูดูกูสวย
ทำอะไรอะไรก็ให้มีแม่ดูไว้ ตั้งแต่แลบอีกนะมึงก็ต้องกลับไปฟังบางคนมันรู้สาเหตุทำไมได้เคี้ยวมันเศร้าเหตุเพลงกูดีเพลงกูดีคนเขาเลยฟังกันทุกอาณาเขตกูไม่จำเป็นต้องใช้ยาขนาดที่บางคนกำลังหามาเสพ และทุกที่ที่กูมาเด็กวิ่งตามกูมันเป็นพาเหรดกูให้แต่แรงบันดาลใจกูมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโลกว่าชีวิตไม่ใช่การเสี่ยงโชคจะเป็นยังไงก็อยู่ที่มึงเลือก
พี่คิวพี่คิวให้หนูสั่งอะไรอยู่
เฮ้ยนิวยังอมปะเปล่าวะนิวยังอมปะ
ขึ้นกับสิ่งที่มึงเชื่ออ้าวมึงจะทำหรือจะยอมอ่ะทำอะไรอะไรก็ทำให้แม่ภูมิใจ
เอ๊ะ เนี่ยเอ้ยนิวยังอม
ตั้งแต่แรกอีกนานมึงก็ต้องกลับ
ไง
พี่คิวเดี๋ยวก็ตันจะพูดนะไม่ได้แล้วนะ
ไป ทำไมอ่ะ
เราต้องขึ้นห้องแล้ว
ทำไมขึ้นห้องแล้วพูดไม่ได้หรอ
ไม่
ว่าไงครับไอ้เหี้ยใจ
รักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ
โอเควางไว้เหี้ยมาแล้วไม่พูด
นี่อมไหนปะของ
คิว คิวก็พูดไม่ฟังอ้าวคุณก็พูดไม่จำย่อ อย่าย่อเถอะแม่ใส่ชาร์จแบตมาชาร์จโทรศัพท์ให้หน่อย
อยู่กับลุงพ้นแล้วก็เต้นเตาอ้อย
อยู่กับป่าแตนแล้วกูเต้นเหมือนลุงพล
เราเป็นแค่
ไม่ลุงตน ลุงพลเต้นท่าไหนอะกูก็เต้นท่านั้นอะ
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ลุงพลเต้นท่าหมากูก็เต้นท่าแมว
อยู่กับ ลุงคิวแล้วผมเต้นเตาอ้อย
ไม่ครับอยู่กับปาแตนแล้วกูเต้นเหมือนลุงพลเนี่ยอยู่กับปาแตนแล้วกูเต้นเหมือนลุงพลเนี่ย พูดมาคุณจะรับฟังตั้งใจ
พี่ มีเรื่องมีคนตัวมาฮัลโหลครับเอาอะไรนี่เจ้าตัวอ๋ออีไดโอหนึ่งตัวครับแฟนครับได้อยู่ครับหนึ่งครับอยู่
เข้ามาแล้วขอคนละ10ใจ10แชร์ครับกดติดตามครับ อยู่กับสแตมป์แล้วกูเต้นเทาอ้อย
ไหวไหวเอาตาย
<laughs>
ฮัลโหลครับเมื่อกี้คุณทำผมตายอยู่ จะได้ตัวผมไปแข่งเหรอ ที่บาทครับว่าผม
อ๋อใช่ครับเอาไป10
นะ
ล้านพออีโต้ทอง10 ล้าน
โอ้ไม่เอาอะครับต้นทีพอดีมีแบบถ่ายแบบอะครับต้นทีพอดีหล่อเกิน
อ๋อ ไม่ถ่ายแบบเป็นตัวดำนี่ถ่ายกี่ล้านนะครับ
อะอะไรนะ
ไม่ถ่ายคนผิวดำนี่กี่ล้านครับเขาจ้างไปถ่ายแบบไหนครับ
เขาจ้างแบบนั้นนาเดชแบบบราซิลอะไรเงี้ยที่บราซิลอะไรเงี้ยทางกลุ่มผิวแทนอะไรเงี้ยหน้าตาดีอะไรเงี้ย
ไม่
แล้ว ที่รับจ้างถ่ายแบบคนอ้วนไหมครับอ๋อขออ้วนๆใช่ไหมครับผมมีอยู่คนหนึ่งอ่ะชื่อไอ้เหี้ยคิวอ่ะ
ไม่โอ
อ๋อ
หางานคนอ้วนให้พี่ละกันแต่พี่หางานคนดำให้พี่ถนัด
โอ้โหโอ้โห โอเคครับโอเค อ๋อโอเคครับ
ไม่แต่ว่าถ้างานเซ็กซี่เซ็กซี่งานพวกถ่าย MV อะไรพวกเนี้ยพวกถ่ายหนังโป๊อะนั่นบอกให้แม่ใจเลยน่าจะได้อยู่
ไม่แน่ใจเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยใจแม่คงไม่ได้ยินกูหรอกเมื่อกี้แม่กูบอกให้หยุดก็ยังจะร้องอยู่ได้สงสัยมันคงไม่ได้ยินหรอกนะโอเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันมีงานทั่วไปคนชราแก่คนจะเข้าโรงจะตายหาตายโหงอยู่แล้วมีไหม เอาอีแชมไปได้นะ เป็นเอาสารา
โอ้โห
ได้ได้
โอ้โห
แม่กูนอนอยู่แล้วครับยังไงยังไงก็ต้องนอนแต่แม่ใจไอ้ใจบอกแม่ตัวเองไม่เคยทำหน้ากูว่าหนึ่งฟิลเลอร์โบท็อกจมูกนม ดี
ทุกอย่างทุกอย่าง
ไม่อาจ ไอตรงนั้นที่มีอะไรกับผู้ชายอาจจะ repair แล้วก็ได้ไม่รู้นะ
ใช่ใช่ใช่มีส่วน
ดูอีแชมก่อนครับเหี่ยวอยู่แล้วครับดูดิเมนยังไม่มีแล้วน่ะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวก็ตายแล้ว2-3 วันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไอโอมึงฟังกูนะ แม่กูอ่ะแม่กูบอกว่ามีเมนตอนอายุ24อยากมีหมดเมนตอนอายุสัก40อ่ะเนาะโอเนาะเพราะว่าแม่กูบอกรำคาญเมนได้เนาะ
ว่า ใช่ใช่ราคาเมนใช่มีส่วน
ไม่ใช่จะเข้าลง
เฮียแม่ใจโคตรเซ็กซี่อ่ะเฮีย โคตรเซ็กซี่นึกว่าถ่าย MV หนังโป๊ยสัตว์
ไอ้เขา
อันนี้มีส่วนใช่ไหมโอลอง
ไม่ได้
search ไปดิวีนาแสงสว่างอ่ะ
เรา
มีอยู่
พี่
แม่พี่ก่อนดูสภาพแม่พี่ก่อน
ไม่ได้มีส่วนแล้วมันถูกต้องเลยตรง
แก่
ไม่มึงฟังกูนะสภาพแม่
เป๊ะเลย
เลย
กูไปสมัครโรงงานไหนเขาก็ไม่รับเขาบอกว่าแล้วถ้าเจ้าของโรงงานจีบจะทำยังไง เขาพูดอย่างเงี้ย
หน้าตึง
จริงไหมโอ
ตึงที่สุด นะมั่งนั่นน่ะ
จริง
ไม่ไม่แม่หน้าแม่กูตึงครับไม่เห็นต้องศัลยกรรมเลยขนาดได้ไปทำจมูกฟรียังไม่ทำเลย
ทำไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ
ฮะ
ดูสภาพก่อน
เหรอ
เป็นคนขอทานที่กูให้ตังค์เลยนะเนี่ย
โอ้ตรงกูมีตัว โอ้ช่วยกูด้วย โอ้เกือบได้เฮียบาสบาสช่วยกูด้วยบาส บาสวิ่งขึ้นบ้านมา
เฮ้ยใส่นี่ใส่ลงมาได้ลงมาแล้ว ไม่เงิน
บาส
เกียวบาเลต
เพราะเวลาที่เราได้ทำนั้นอยากเจอ
รู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ลน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งบาสเจ็บหนึ่งลงมาเลย
มันแต่น้องครับ
หัวแตกอีกหนึ่งหัวแตกอีกหนึ่งไงบาส
แตงมาแตงมา
จะเอาเป็นหมาเกอร์
โอ้ไม่เหี้ยใจโคตรลมอ่ะ
เออ
ไม่ใครวะ ไม่เหี้ยโอไอสัตว์
เอ้า
ไม่มึงอะโลไม่โอ
มาเด็ดแป๊บนึงพี่แก้ก่อน
ข้อมูลโนเน10 ดาวเออไม่เข้าใจเลยทำไม คนดูเขาก็ถามไม่เข้าใจเลยทำไมแม่ถ่ายต้องถ่ายหนังโป๊ด้วย
ครับแต่แม่พี่อะดูสภาพแม่พี่ก่อน
ไม่ไม่ไม่มึงฟังกูนะ แม่กูอ่ะ กูรับได้หมดอ่ะ ไม่ ไม่ มึงฟังกูนะ
โดเนท
อย่างน้อยแม่กูก็ไม่เคยเสียตัวให้ใคร อย่างน้อยแม่กูก็เสียไม่ค่อยเสียตัวให้ใครเหมือนแม่มึงครับถ่ายหนังโป๊จริงไหมโอ
จริงจริงจริงตัวต้องเลย
เหยโยเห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 ย
อาจจะเอ้ย วันนั้นกูเปิดสกิด
เหยเหยเหย
เอางี้ไหม
เหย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 ใหญ่เหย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 ไห
<laughs>
เหยเหยเหยใหญ่เหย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 ใหญ่เยยเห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 ยใหญ่ใหญ่เหยใหญ่เหยเหยเหยใหญ่เหยเหยใหญ่ ใหญ่เหยเหยใหญ่เหยใหญ่เหยเหยเหยใหญ่เหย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 ใหญ่เหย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 ใหญ่เหยโยหายใหญ่ ใหญ่เหยเหยเหยใหญ่เหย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 ใหญ่เหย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 ใหญ่เหยใหญ่
จอยแคนมาเลยครับ ลูกเทวดาเดี๋ยวผมไปรับแล้วส่งชื่อตัวเองมาใน โอ้โหโอ้
เหยเหยเหยใหญ่ไห
เข้ามาแล้วผมคนละ10ใจ10แชร์ครับ
วัชรข้อนลำบนทีโดเนท15 ดาว ดึงเข้าแคนด้วย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เยอะนี่ตกต่ำแล้วเนี่ย ตก
ไม่โอมันกูกดแบบดั้งเดิมแล้ว แต่ทีเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมโอ